สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ บรรยากาศยามเย็นแล้วนะฮะสี่โมงแล้วนะครับ จาก นะลานหลวงปู่ปาริจิตนาคราชอำเภอวานรนิวาสสกลนครนะฮะ เนื่องจากว่าวันนี้ไปประชุมมาครึ่งวันนะฮะ คลิปก็เลยมีน้อยนะฮะ ก็อัดคลิปช่วงบ่ายช่วงเย็นนี่แหละนะฮะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไป <laughs> นะฮะ เราจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะสำหรับการ นะฉาบ นะผนังห้องน้ำนะครับผมนะ
เราจะมาเป็นนายกแล้วเห็นบ่
อ้าว
กู้ศาสตร์กู้พัก
อย่าบอกนะว่าตอนนี้เสร็จ เรียบร้อยหมดทุกด้านทุกล็อกแล้ว
แล้ว
แล้วแล้วบอกนี่
ด้านนอกด้านข้างเดียวนี่แหละ
อ๋อ ก็สรุปว่าตอนนี้ การฉาบปูนเสร็จหมดแล้วนะฮะ ด้านที่แปดกำลังดำเนินการอยู่นะฮะ ล็อกที่แปดเนาะนะฮะ ว้าว รวดเร็วมากเลยคุณผู้ชมนะฮะ จากนะคลิปก่อนนี้นะฮะ ก็นี่นะ เห็นอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมนะ แต่ตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะฮะ เหลือแค่ จุดเดียวนะครับผมนะฮะ
วานได้เดือนละหมื่นกว่าอยู่
โอ้ ไฟจริงๆงานนี้ ห้ามกระพริบตานะ กระพริบตาปุ๊บเสร็จปุ๊บเลย ขอบคุณทุกๆไลค์นะฮะ ที่ เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมนะ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะ ติดตามแล้วก็ชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะ ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆนะ โปรสุดคุ้มจากมนโอมโฮมทรัพย์จำกัดด้วยนะครับผมนะ สนใจสินค้าตัวไหน ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะ น้าทองนะ จากฝรั่งเศสนะครับ ก็ นะติดต่อผ่านพี่เสือมานะครับ จะอุดหนุน นะอาหารทะเลนะฮะของป้าเนาะนะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ นะซื้อเนาะนะครับผมนะครับ
ทางห้องนะ
ก็ นะคาดว่าถ้ามีของครบก็คงจะได้
พูดได้ไง
นะนำแจกนะในช่วงเย็นนะครับ
น่าเกียร์ห้องตรงแดง
นะไม้กวาดนี่เขาจะใช้ นะใช้ในการกวาดนะเศษปูนนะหลังจากนะฉาบแล้วแห้งแล้วเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะไม่ต้องงงนะเอ๊ะทำไมตั้งไม้กวาดไว้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะฮะ ถึงกับเฮลั่นเลย
เทลั่นเลย
การฉาบปูนเสร็จแล้ว
ภายนอก
อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆเลยนะฮะคุณผู้ชม โอ้ มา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 ดูด้วยกันความ
มาอัปเดตนะคะ
สวยงาม
ห้องน้ำนะคะ
โอ้ โอ้มุมนี้ยิ่งสวย
ฉาบเสร็จแล้ว
เออ
มุมไหนสวย
<laughs> นี่มุมนี้
แมนบอก
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้แล้วก็จะเป็นนายแบบ
เอา
นายแบบผนังปูนนายแบบผนังห้องน้ำ
เอาเอา เอาเดินแบบให้ดูหน่อยบ่านี่
อืม
สาธิตสาธิต โอ้โห นายแบบโดย เออ อสม
เหลือเชื่อ แค่สองวัน
เหลือเชื่อเลย
ฉาบปูนเสร็จ ทุกด้านแล้วโอ้โห
รอบนอกนะ เอฟ ซี
ฝีมือก็ดีด้วยนะเนียบด้วยนะฮะ เสร็จจากการฉาบปูนรอบนอกต่อไปด้านในก็จะฉาบในวันพรุ่งนี้เนาะนะฮะ
ใช่
แล้วก็หลังจากฉาบด้านในเสร็จปุ๊บก็จะมีการ เขาเรียกขัดลอบใช่ไหม
ข้างในขัดล้อใช่ไหม
ใช่ข้างในทำลอบนะฮะ
อ๋อไม่ได้ปูกระเบื้องเนาะ
ใช่ครับผมนะฮะ
อ่า ง่าย
ซึ่งก็ทางพี่ช่างเนี่ยบอกว่าจะต้องมีน้ำยาขัด
ๆอืมใช่ไง
นะครับ เห็นว่ากระป๋องหนึ่งประมาณสักหกเจ็ดร้อยนะ
อืม ก็ประหยัดกว่าเราปูกระเบื้อง
ใช่ครับผมนะ
ถ้าปูกระเบื้องก็จะหมดเยอะนะคะ
พี่ช่างบอกว่าใช้ประมาณสองกระป๋องแหละอืม
เราก็ประหยัดเนาะอันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัด
อืมโหก็แค่ ประหยัดกว่าปูกระเบื้องไปเยอะเลยนะนะครับ
มีคนต้องนำมาใช้ค่ะ
นะแล้วก็ด้านในเนี่ยป้าก็จะมีการตกแต่งนะฮะเป็นกระถางดอกไม้น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวเรา มาดูรายละเอียด
แล้วก็มีอะไรนะ
รายละเอียดว่านี้
อ่ากระจกนะฮะเพราะว่าเป็นห้องน้ำของผู้หญิงนะฮะตรงจุดนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงล้วนก็ต้องมีกระจก นะให้สำหรับนะ สาวๆนะไว้ส่องนะฮะแต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่า นะทำธุระปะปังนะให้เรียบร้อยอะไรอย่างนี้ก่อนออกจากห้องน้ำเนาะนะครับ
เราก็คือไม้ก่อน ใส่ลง
ในระหว่างในระหว่าง <laughs> ตกเขมร
อะไร
สวยสวย
<laughs> ในระหว่างในระหว่างการฉาบเนี่ยนะฮะเขาจะมีการนะพรมน้ำลงไปนะฮะแล้วก็ใช้
เพื่อให้
นะฟองน้ำลูบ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 นะฮะนี่นะครับ
เพื่อให้ปูนมันไม่แห้ง เออ
ก็เป็นเทคนิคนะฮะของการนะฉาบปูนนะฮะ
เออ ดูนะสี่ เดี๋ยวเขาจะได้เก็บรายละเอียด
ใครใคร ใครแอบมา
ถ้า ถ้าถ้าไม่พรมน้ำมันจะออกดำ
โอ้
ใครแอบ
เคล็ดลับ
อ๋อ
มา
ถ้าไม่พรมน้ำจะออกดำ
ทำไมพรมน้ำเหรอ
โอ
อ๋อมันจะไม่ออ้กสีปูนเนาะ อ
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ื ม
มันจะออกดำ
อืมถ้าเอา
เป็นไงย่า
พรมน้ำมันก็จะขาว
อ่ะไม่ใช่ย่าป้าไทยบ้าน
เนียน
ถึงกับตะลึงเลยบ่
ว่า
เสร็จเร็ว
เร็ว
เหลือเชื่อ
ไม่เมื่อเช้าเนี่ยเขายังอยู่แถวข้างหลังอยู่เลย
เออทั้งประชายังอยู่ฝั่งฝั่งด้านใต้
ระวังน้ำลายกระเด็นใส่โทรศัพท์ด้วย
เออ ลุย
ไม่เป็นไรทำไร อยู่ใต้ปูนปูนเป็นใส่มันเสร็จ
เสือ
อืม
ยาก
เสือว่าพรุ่งนี้จะชักข้างในเสร็จ
ใช่ พรุ่งนี้น่าจะวันเดียวฉาบข้างในนะ หรืออาจเต็มที่ก็อาจจะสองวัน หลังจากนั้นก็เป็นการขัดสไตล์ loft เฮ้ย
ผมบอกว่าระวัง
อยากจะทดลองทำสักครั้งนะสไตล์ loft เนี่ย ขอเขาช่วยได้ไหม ขอทดลองช่วย
เอาตามตามสบายที่ใจชอบเลย
อะไร ใครเรียกอะไรเมื่อกี้ เสียงลุงบอก โอ้ โห ยูทูบถึงกับ
ตูดอึ่ง
ตะลึง
นี่ขาดคนที่เป็นเจ้าของวลีนี้นะเนี่ย
อ๋อไข่ไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊บอก
ไปไหนน่ะ ยาชิยาชิ
อ๋อยาชิบอกทำไม
หายไปไหนเนี่ย
ไปจัดผลไม้ไง
อยู่นู่นไง
อ๋อ
อยู่ร้านกาแฟ
โอ้ยเสือ
เย็นนี้มีรำนะฮะ
ยังไม่แก่เลย
งานใครล่ะเออ
ผู้ใหญ่ใจดีนะผ่าน
เออ
นะพี่เสือมานะ แก้บนเนื่องจากขอพร
อ่ะพี่เสือบอก
สำเร็จเรื่องการเงินนะฮะ
โอ้พี่เสือกัน
ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนั่นเองนะครับ
ไปเซเว่นหน่อยครับพี่เสือ พี่เสือ พาไปไปเซเว่นเลย อ่ะอ่ะดูช่างนี้บ้างดูช่างนี้บ้างนี่เขาเก็บงานแล้วนี่
หืม เก็บงานแล้วบ่
โอ
เออเก็บ้งานแล้วเนี่ย
อ๋อไม่ใช้แล้ว
เอาจน
ไม่ใช่แล้วเนี่ย
เอาจนกระบะทะลุเลยพูดว่าป้าโธ
โอ้ โอ้
งด
โอ้โห
งดใช้แล้วนะเพราะงาน
มาหลายปีแล้วทำกันได้ไม่รู้
เลิกแล้วนะฮะวันนี้เลิกงานแล้วนะฮะ
อันนี้อันนี้เอามาแต่เอามาเองใช่ไหมคะ
ทำไม
อ๋อกระบะช่างทำจนทะลุเลยดูเสือดู
อ้าวเหรอ อ๋อ <laughs>
ผ่านสมรภูมิที่โชกโชนเหลือเกิน
อ่า
จบแล้วนำ
อ่า
เออ ดู โอ้โห
เนี่ย กระบะเนี้ยทำเงินมาแล้วหลายแสน
น้อยหลายแสนแล้ว
หลักล้านแล้ว
ฮะหลักล้านเลยเหรอ
เออ
ในบ้านมาหลายหลังแล้ว
<laughs> เออ ก็ทำบ้านมาหลายหลังแล้ว
หลายหลังแล้วโรงเรียนก็เสร็จมาแล้ว
เออ
แต่ไม่ตั้งหลังแล้วโรงเรียนอะไร
อืม
อืม
เก็บงานก็ต้องขูดก่อน
จะได้สะดวกล้างเนาะ
ใช่
โรงเรียนมาก็เสร็จหลายหลังแล้ว
อืม ทำโรงเรียนมาก็หลายหลังโอ
โอ้ ทำโรง้เรียนมาก็หลาย
ประสบการณ์ของสามพี่นะฮะ
<coughs> อ่ะไปดูฝั่งนู้นหน่อย อ่ะ
โอเคนะครับนะฮะ เก็บตกบรรยากาศยามเย็นประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ